รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการ B-Drive รายการที่รวบรวมเอาเรื่องราวของรถยนต์ยานยนต์ทุกแง่มุม ตั้งแต่การผลิตการประกอบการจำหน่าย และการใช้งานอย่างประหยัดและก็ได้ประโยชน์สูงสุด รวมทั้งมีความปลอดภัยในการใช้งานด้วย เรารวบรวมเรื่องราวเหล่านี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในรายการ B-Drive สัปดาห์นี้จะมีเนื้อหาสาระอะไรมานำเสนอต่อท่านผู้ชมบ้างนั้น ติดตามชมกันได้เลยครับ
สนับสนุนโดย นิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์
Emptiness of the desert, yellow like a scarecrow, black like a snake. He was a voodoo.
นี่คือรถยนต์ mini แต่ว่าเป็น mini สมัยใหม่ที่มีรุ่นหลากหลายมากมายทีเดียวนะครับ
มาต่อกันกับการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์กับขบวนคาราวาน Mazda Skyactive Crossover นะครับ ซึ่งรับไม้ต่อจากกลุ่มแรกที่เดินทางมาจากมองโกเลียสู่ไซบีเรีย และมาสิ้นสุดที่เมือง
B-Test วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถยนต์ MINI John Cooper Works เป็นอย่างไรกันบ้างนั้นติดตามชมครับ
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
His mother was a snake, his father was a scarecrow. Born in the desert with his hat on his head. Never missed a shot, sharp as a pharaoh. To kill her in the sunrise, the desert was his bed. Now he could dance a barn dance like nobody before him. But no woman would take him 'cause his eyes were rather strange. In them you could see the emptiness of the desert.
Yellow like a scarecrow, black like a snake. He was a voodoo.
นี่คือรถยนต์ mini แต่ว่าเป็น mini สมัยใหม่ที่มีรุ่นหลากหลายมากมายทีเดียวนะครับ mini คันนี้คือรถยนต์ MINI John Cooper Works เป็นรถยนต์ mini ที่ทาง mini เขาบอกว่าลอก ดี เอ็น เอ มาจากรถยนต์ในสนามแข่งทีเดียว มาว่ากันถึงเรื่องข้อมูลทางเทคนิคกันก่อนดีกว่า ข้อมูลทางเทคนิคที่ค้นคว้าหามาได้นั้นก็มีรายละเอียดทางเทคนิคจริงๆไม่มากนะครับ บอกเพียงแค่ว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียง สี่ วาล์วต่อสูบ หรือว่า สี่ สูบ สิบหก วาล์วนั่นเอง สามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอลได้ถึง อี ยี่สิบ ความจุในกระบอกสูบทั้ง สี่ สูบรวมกันก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แล้วก็มีระบบอัดอากาศแบบ Twin Power Turbo คือเทอร์โบ สอง ตัวนั่นเองนะครับ กำลังของเครื่องยนต์รวมๆก็ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน ห้าพัน รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า หก จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ หก สปีด อัตราเร่งนั้นในสมุดคู่มือบอกว่าจากจอดหยุดนิ่งอยู่กับที่หรือที่เขาเรียกกันว่าจาก ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ใช้เวลา หกจุดหนึ่ง วินาที แล้วก็ความเร็วสูงสุดหรือว่า top speed นั้นสามารถทำได้ถึง สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยางติดรถเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นยางแบบ run flat ยางขอบแข็ง ยางที่สามารถวิ่งต่อไปได้ แม้ว่าจะไม่มีลมอยู่ภายในยางแล้วก็ตาม ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อใช้เบรกของ Brembo บริษัทผู้ผลิตเบรกชื่อดัง แล้วก็น้ำหนักตัวรถทั้งคันก็หนักเอาการทีเดียวนะครับ เห็นคันเล็กๆแบบนี้เถอะ เพราะว่ามีน้ำหนักถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิค Specification หรือว่า Fact Sheet ง่ายๆของรถยนต์ MINI John Cooper Works คันนี้ เป็นรถนำเข้าสำเร็จรูปทั้งคัน การออกแบบตกแต่งภายในก็โทนสีดำ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังเย็บด้วยด้ายสีแดงตัดกัน เบาะนั่งก็เป็นสีดำสลับแดง นั่งกระชับหุ้มตัวดีนะครับ นั่งแน่นดี เบาะด้านหลังก็เป็นที่พออาศัยสำหรับคนรูปร่างไม่ใหญ่นักต้องต้องใช้คำพูดอย่างนี้ เพราะว่าเป็นรถแบบ สองบวกสอง ที่นั่ง ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาขับ เดี๋ยวนี้ รถประเภทที่มีกำลังสูงๆเนี่ยพอใช้คันเร่งแบบไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้ขับง่ายขับนุ่มนวลขึ้น สมัยก่อนเป็นคันเร่งสลิงมากๆเนี่ยนะครับบางทีคันเร่งฝืดเกินไปหรือความโค้งมีไม่เข้ารูปอย่างเนี้ยพอกดปุ๊บมันกระจึกกระจักจึกจักจึกจักแม่มันขับแล้วเวียนหัว เดี๋ยวนี้พอเป็นคันเร่งไฟฟ้านี่รถแรงๆ ขับง่ายแล้วก็นุ่มนวลขึ้นเยอะทีเดียวครับ ขับออกมาผมขับอยู่ในเมืองนี่ก็สบายๆครับ อย่างที่บอก รถกำลังเครื่องมากๆขนาดของตัวรถไม่ใหญ่เกินไปเพราะฉะนั้นการซอกซอนการเปลี่ยนช่องทางเดินรถนะครับเปลี่ยนเลนปุ๊บปั๊บ ทำได้คล่องแคล่วว่องไวครับ แล้วก็พอออกมาขึ้นถนนที่เป็นทางหลวงแผ่นดินระหว่างจังหวัด เรียกความเร็วขึ้นมาก็มาได้เร็ว สมกับที่คุยไว้ว่าเป็น Twin Power Turbo แล้วก็มีกำลังถึงสองร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้า ใช้ได้ทีเดียวครับ ขับได้สนุก แต่ว่าช่วงล่างแบบนี้เนี่ยอยากจะเตือนกันเอาไว้ครับสำหรับใครก็ตามที่ อาจจะเผลอลืมตัวขับสนุกขับ ได้อารมณ์ดิบๆสปอร์ตสปอร์ตเมามันในอารมณ์เนี่ย ระวังเวลาเจอคอสะพานที่มันหักๆนะครับ เช่นคอสะพานบนถนนพระรามสองอย่างเนี้ย คอสะพานบนถนนบางนาตราดอย่างเนี้ย แม่มันเด้งแล้วมันบินเอาง่ายๆนะครับ แม้ว่าช่วงล่างจะดีจะ firm อยู่แล้วลงมาแต่ที่นี่เวลาบินถ้าเราเผลอเนี่ย ไปหักพวงมาลัยดิ้นนิดนึงหรือไปแตะเบรกนิดนึงเนี่ยมันสะบัดเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นขับรถประเภทอย่างนี้นี่ สติต้องอยู่กับตัวตลอดเวลา สิ่งสำคัญคือไม่ประมาทครับ การเก็บเสียงของรถคันนี้นี่เสียงด้านบนดีด้านล่างมีเสียงเครื่องยนต์บ้างแล้วก็เวลากดคันเร่งเนี่ยเสียงท่อไอเสียกระหึ่มมาเลยครับบืดขึ้นมาได้ยินเลย เสียงที่มากที่สุดก็คือเสียงยางเพราะว่าเป็นยางรันแฟลตนะครับเป็นยางรันแฟลตเพราะฉะนั้นแก้มแข็ง เนื้อยางแข็ง วิ่งก็แน่นอนแล้วครับต้องมีเสียงฮัมบ้างเป็นธรรมดาครับคนที่จะขับ mini ได้สนุกนี่นะครับ ต้องอย่าไปหลง รูปร่างของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่มีชื่อต่อท้ายประเภท Cooper S Cooper Works อย่างนี้นะครับ บอกได้เลยครับ ต้องทำใจว่ามันไม่ใช่รถตุ๊กตามันไม่ใช่รถสวยงาม มันเป็นรถที่ดุดันและก็ ฟัดเอาการทีเดียวนะครับได้อารมณ์อย่างที่ผมบอกว่าได้อารมณ์ดิบๆได้อารมณ์สปอร์ตเอาเรื่องทีเดียว นี่คือ Mini John Cooper Works ครับ
His mother was a snake, his father was a scarecrow. Born in the desert with his hat on his head. Never missed a shot, sharp as a pharaoh. To kill her in the sunrise, the desert was his bed. Now he could dance a barn dance like nobody before him.
But no woman would take him 'cause his eyes were rather strange. In them you could see the emptiness of the desert. Yellow like a scarecrow, black like a snake. He was a
mini เจ ซี ดับเบิลยู คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปแล้วนะครับของคนที่ชื่นชอบรถยนต์ในแบบ mini นะครับแล้วก็เป็นรถที่ผสมผสานเอาเรื่องของเทคโนโลยีความแรงจากสนามแข่งขันจากมอเตอร์สปอร์ต มาสู่ท้องถนนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะ ชอบรถคันนี้เนี่ยหนึ่งนะครับต้องเป็นคนรักความเร็วรักความแรงชอบดีไซน์สไตล์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็น part ต่างๆของ เจ ซี ดับเบิลยู แล้วก็รับได้กับเรื่องของการเกาะถนนที่ดีแต่ว่ามีความกระด้างมีความกระเทือนอยู่นะครับเพราะนี่คือรถที่เป็นอารมณ์สปอร์ตขับสนุกอย่างแท้จริงนะครับสิ่งที่ผมติงนะครับหนึ่ง ผมว่า แตรเนี่ยกดยากไปซะหน่อยนะครับถ้ากดสักข้างหนึ่งแล้วทำให้สัญญาณแตรหรือว่าหน้าสัมผัสเนี่ยมันทำงานได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยจะดีกว่านี้นะครับสอง การที่ลงเข้าไปนั่งนะครับในรถคันนี้เนี่ย แล้วเบาะนะครับน่าจะมีปรับเพิ่มตอนนี้มีปรับ support ในที่รองต้นขามาให้แล้วน่าจะมีปรับเพิ่มสำหรับ support ช่วงเอวช่วงด้านหลังเพิ่มมาให้ซะหน่อยก็น่าจะถือว่าลงตัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถอีกคันที่ขับสนุกน่าสนใจแล้วก็เหมาะกับคนที่มีสตังค์ในกระเป๋าเหลือแล้วชื่นชอบ mini แบบนี้แหละครับ
มาถึงช่วง B-Guru สัปดาห์นี้ ผมและทีมงานก็ยังคงนำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงยานยนต์ มาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ติดตามชมจาก B-Guru ในตอนนี้ได้เลยครับ
สนับสนุนโดยนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ สนับสนุนโดยคริสตัลเจดโฮเทล มาต่อกันกับการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์กับขบวนคาราวาน Mazda Skyactive Crossover นะครับซึ่งรับไม้ต่อจากกลุ่มแรกที่เดินทางมาจากมองโกเลียสู่ไซบีเรียและมาสิ้นสุดที่เมืองโนโวซีบีสเมืองใหญ่อันดับสามของประเทศรัสเซียครับ แล้วก็เป็นเมืองใหญ่อันดับหนึ่งของไซบีเรียมซึ่งเป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าเศรษฐกิจของประเทศนี้มาดูความอลังการของเมืองนี้กันก่อนที่จะออกเดินทางนะครับเป้าหมายของเรานั้นอยู่ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับ วันแรกของการสัมผัสฝูงยนต์ Skyactiv นั้นนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองออมส์ด้วยระยะทางกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร หลังจากที่ขึ้นประจำรถแล้วก็พร้อมเดินทางกันแบบคาราวานครับ ถนนส่วนใหญ่ในเขตเมืองยังเป็น สี่ เลนนะครับ วิ่งกันแบบสบายๆ แต่พอออกนอกเมืองก็จะเหลือ สอง เลน ต้องวิ่งสวนกัน ก็จะมีรถท้องถิ่นที่วิ่งหนาแน่นพอสมควร การจะเร่งแซงในแต่ละครั้งก็ต้องดูจังหวะให้ดี เพราะรถที่วิ่งกันนั้นค่อนข้างจะตามกฎจราจรครับ แล้วที่นี่ต้องบอกว่าเข้มงวดมากๆ ความเร็วนอกเมืองเขาใช้กันอยู่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในตัวเมืองก็มีตั้งแต่ สี่สิบ ห้าสิบ ไปจนถึง หกสิบ แล้วแต่โซนนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ crossover ทั้งสองรุ่นครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ Skyactiv G นั้นเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่สามารถเรียกกำลังได้อย่างต่อเนื่อง การเดินทางในวันแรกก็พิสูจน์กันเลยนะครับ เพราะต้องเจอกับพายุฝนที่กระหน่ำลงมา ถนนก็ค่อนข้างลื่น ได้พิสูจน์การทำงานของระบบช่วงล่างของ Mazda Skyactiv Chassis ที่ทำให้ทั้งคณะนั้นผ่านการเดินทางไปได้อย่างสบายและปลอดภัยครับ วันที่สองนะครับ ออกจากเมืองออมส์มุ่งหน้าสู่เมืองตูเมนครับ ระยะทางก็ หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร การเดินทางในวันนี้ยังเป็นบทพิสูจน์ความทรหดของทั้งคนและรถนะครับ ออกจากเมืองได้ไม่นานก็เริ่มเจออากาศที่เลวร้ายลงเรื่อยๆ เริ่มจากหิมะที่โปรยปลายลงมา สลับกับหมอกที่ลงหนาจัดจนแทบมองไม่เห็นเส้นทาง สลับกันมาเป็นระยะ สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็ได้เจอนั่นคือพายุหิมะครับ เรียกว่าเทกระหน่ำลงมาแบบขาวโพลนเต็มถนนไปหมดนะครับ ผู้ขับขี่ทุกคนก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง แน่นอนว่าภารกิจของเรายังก็ต้องดำเนินต่อไปครับ การเดินทางในวันนี้ไม่ยาวมาก แค่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น แต่ว่าในช่วงที่มีหิมะตกตลอดทั้งคืนนั้น กลับทำให้ประสบการณ์นั้นหลากหลายมากนะครับ ทีมงานที่พาเราออกจากเส้นทางการจราจรหลักที่คับคั่ง ซึ่งใช้ความเร็วได้เพียง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง เราก็ต้องไปใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าแทบจะไม่มีรถวิ่งเลยก็ว่าได้ครับ วันต่อมาเป็นภารกิจที่เดินทางกันประมาณ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับ จากทวีปเอเชียขับมุ่งหน้าสู่ทวีปยุโรป ออกจากโรงแรมที่พักก็มุ่งหน้าไปชมโบสถ์แห่งหยดเลือด ที่เรียกขานเช่นนี้เพราะว่าเป็นจุดจบของการปกครองในระบบกษัตริย์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ราชวงศ์โรมานอฟ หรือพระเจ้าชาร์ลส์นิโคลัสที่สอง ถูกนำมาปลงพระชนม์ที่นี่ หลังจากขับออกมาอีกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็มาถึงจุดแบ่งเขตแดนของสองทวีปครับ มีสัญลักษณ์เป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างเอเชียกับยุโรปชัดเจนเลยทีเดียว ท่ามกลางอากาศที่วันนี้หนาวจัดครับ ประมาณลบสี่องศา บวกกับมีลมแรงๆพัดตลอดนะครับ ทำให้รู้สึกหนาวเย็นมากยิ่งขึ้น แล้วมุ่งหน้ากันไปยังเมืองเปิร์มครับ ซึ่งเป็นเมืองแรกของยุโรป ขับเข้าสู่ความเจริญมากขึ้น ที่สำคัญเมืองนี้ไม่ใหญ่โตอะไรมากนะครับ มีประชากรประมาณ หนึ่งล้านคนเท่านั้นเองแล้วก็มีภูมิประเทศติดกับเทือกเขาอูรัล จากเมืองเปิร์มนะครับ มุ่งหน้าสู่คาซาน เริ่มเข้าสู่ความศิวิไลครับ วันนี้เราต้องเดินทางกันเกือบ หกร้อย กิโลเมตร มุ่งหน้าสู่เมืองคาซาน ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครอง การค้า การลงทุน อุตสาหกรรม และวัฒนธรรม จากคาซานเราก็มุ่งหน้าสู่เมืองนิชนีโนฟโกรอด หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากอกี้นะครับตามชื่อของนักเขียนมักซิมกอกี้ ซึ่งเกิดที่เมืองแห่งนี้ วันนี้นั้นระยะทางในการขับขี่ก็เหลือประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรครับ ทุกคนก็ต่างใจชื้นขึ้นมากครับ เมื่อรู้ว่าอีกไม่กี่ร้อยกิโลเมตร เราก็จะสำเร็จลุล่วงกับภารกิจ วันนี้ทุกคนดูกระฉับกระเฉงกว่าทุกวันนะครับ ตื่นกันตั้งแต่เช้าตรู่ เพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองใหญ่ที่สุดของรัสเซีย เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความศิวิไลและความสะดวกสบาย การเดินทางก็เริ่มมีถนนสี่เลนให้กดคันเร่งกันอย่างสบายๆมากขึ้นนะครับ คณะคาราวาน Mazda Skyactiv Crossover มุ่งหน้าสู่กรุงมอสโก ประเทศรัสเซียกับภารกิจที่เต็มไปด้วยสีสันความสุข แล้วก็ความเศร้า โดยเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง คาราวานก็มุ่งหน้าสู่วิหารแดงทันที เพื่อถ่ายรูปก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า และนี่คือที่สุดของการเดินทางกว่า หกพันห้าร้อย กิโลเมตร จากประเทศไทยสู่ประเทศจีน ไปยังมองโกเลีย สู่ดินแดนแห่งไซบีเรียที่ลี้ลับ และเปิดทะลุหลังม่านเหล็กของรัสเซีย ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจังครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมการเดินทางในครั้งนี้ Mazda Skyactiv Crossover เปิดประสบการณ์สุดขั้วโลก Only the Sky is Limit กับ สอง Crossover สุดเจ๋งครับ ซี เอ็กซ์ สาม และ ซี เอ็กซ์ ห้า ที่ต้องบอกว่าไม่มีอะไรสามารถมาหยุดยั้ง Mazda ได้จริงๆ ลองหาโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับ อย่าปล่อยให้ล่วงเลยไป ลองไปพิสูจน์สมรรถนะของ ซี เอ็กซ์ สาม และ ซี เอ็กซ์ ห้า ด้วยตัวท่านเอง หาจังหวะเหมาะๆแล้วออกไปโลดแล่นครับ แล้วก็เป็นที่น่าภูมิใจนะครับ ที่รถยนต์ที่ใช้ในคาราวาน Mazda Skyactiv Crossover ครั้งนี้ ทุกคันนะครับ เป็นรถที่ผลิตแล้วก็ประกอบขึ้นในประเทศไทย เพราะนั้นเป็นการพิสูจน์ทั้งสมรรถนะของรถ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าฝีมือการประกอบการทำรถของ Mazda ที่ผลิตในประเทศไทยนั้นเป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับ ถึงวันที่เราต้องกล่าวคำล่ำลากันนะครับ หลังจากที่ออกไปใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับ Mazda Skyactiv Crossover ในครั้งนี้นะครับ ลุกขึ้นนะครับ แล้วออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่กับรถยนต์ดีๆที่คุณต้องการครับ กลุ่ม Isuzu ในประเทศไทยต่อยอดตอบแทนพลังดีด้วยการรวบรวมน้ำใจของชาวประชาคม Isuzu ทั่วประเทศให้ความช่วยเหลือแก่โรงเรียนบ้านแม่สเต จัดขบวนคาราวาน Isuzu V-Cross พลังดีเปลี่ยนโลก นำคณะผู้บริหารของกลุ่ม Isuzu และเหล่าพนักงานจิตอาสา นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปมอบให้กับทางโรงเรียน พร้อมทั้งเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท โดยได้นำเงินบริจาคส่วนหนึ่งไปจัดสร้างถนนในช่วงที่เดินทางยากลำบากที่สุดนะครับ โดยเป็นเส้นทางสัญจรของครูและนักเรียนและชาวบ้านทั่วไป เพื่อให้เดินทางได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นตามความประสงค์ของทางโรงเรียน อีกทั้งได้มอบรถยนต์ รถปิกอัพ Isuzu ขับเคลื่อนสี่ล้อ Isuzu V-Cross พร้อมอุปกรณ์ออฟโรด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งจำเป็น ที่จะช่วยเติมเต็มความคล่องตัวสำหรับโรงเรียนในการเดินทางขึ้นเขาลงเขาด้วยครับ บริษัท Mercedes-Benz Manufacturing ประเทศไทยประกาศต่อสัญญาการผลิตกับบริษัทธนบุรีประกอบรถยนต์จำกัดในฐานะผู้ประกอบรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน พร้อมเปิดเผยความสำเร็จกับยอดประกอบรถยนต์ในประเทศไทยครบ หนึ่งแสน คัน หลังจากเดินหน้าขยายสายการผลิตใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมทั้งกลุ่ม Compact Car Contemporary Car Luxury Car Dream Car และ เอส ยู วี ครับ
ที่ท่านผู้ชมได้ชมผ่านพ้นสายตาไปนั้น คือเนื้อหาของรายการ B-Drive รายการที่รวบรวมเอาเรื่องราวของรถยนต์ยานยนต์ในหลากหลายแง่มุมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อย่าลืมนะครับ ใช้รถใช้ถนนทุกคนจงอย่าประมาทพลาดพลั้งถึงตายได้ทุกเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลด ความเสียหายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ลงได้ เราต้องไม่ประมาทต้องตรวจตราดูรถทุกครั้งก่อนที่จะใช้งาน วันนี้เวลาของรายการ B-Drive ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ